สุยืนหารรองเลขาธิการปปส พันเอกศิวดลยาคายนครพนมและหัวหน้า ก่อนที่จะเข้าระเบียบวาระที่หนึ่งพันเอกศิวดลยาคาย เป็นผู้เชิญค่ะ
ทุกท่านครับ ผมพันเอกศิวดลยาคล้ายผู้อำนวยการส่วนอำนวยการส่วนบัญชาการสกัดกั้นและปราบปราม ผมรู้สึกเป็นเกียรตินะครับจากประชาชน มันสำคัญครับ เพราะว่าเป็นกำลังกับฝ่ายปกครองซึ่งจะในการ ทั้งหมดทั้งมวล
ของข้าราชการการประจำก็เป็นเป็น เป็น double S เลยครับเป็นสามเป็นสาม S เป็น C ก็มาจากท่านคุณแนวคิดนะครับเรื่องชายแดน Stop Safe จึงเป็นที่มา
ชนะยาเสพติดนั้นมันก็ต้องคำแนะนำเพิ่มเติมจากท่านรองเลขาธิการ
สิบสิบหรือสิบเอ็ดครั้งแรกมาสามสี่มาตัดกัญกัญชาครับที่อยู่มาคิดมาฟังมาที่ทั้งทั้งครมแล้วกันครับ ภูมิธรรมเนี่ยสองเดือน นั่งเขียนแผนกับท่านกับทีมสตาฟของท่านนะครับองค์กรอาชญากรรมวิทยาตอนนี้เด็กหนุ่มเด็กหนุ่มที่เดินจากการเข้าสู่อาภิสิทธิ์ชนเป็นนักการเมืองการค้ามนุษย์ ทีมก็คงไม่อยู่ก็ยังใช้ในฐานะพี่น้องเป็นลูกหลานอยู่เนี่ยสีไหนนะครับมันก็ ก็เป็นเป็นเป็นก็คือหนึ่งมีโครงสร้างใช่ไหมครับมีการทุกหน่วยนะครับรวมทั้งนักการเมืองและรวมทั้งครมนะครับของข้าราชการประจำก็เป็น เป็น เป็น double S เลยครับเป็นสามเป็นสาม S เป็น C ก็มาจากท่านคุณแนวคิดนะครับเรื่องปปส เขาหน่วยพวกนี้ปปสเสียไปสองเสียไปสองกองกำกับมีผู้ว่าการทำกิจประมาณหกพันคน ยุโรปโครงสร้างก็อย่างหนึ่ง แอฟริกาโครงสร้างข้ามชาติเนี่ยมันเป็นยังไง มาหนึ่งครับใช้เทคโนโลยีก็ไปเริ่มมาเริ่ม ก็นบยส สามห้าเขาบอกว่าอะไร เป็นคนชอบเปลี่ยนนะครับเพื่อไปสู่เป้าหมายเดียวกันเพื่อลดระดับความรุนแรงของปัญหาท่าน
ก็จากการที่ท่านรองได้กล่าวไปว่าที่ท่านนายก มหาวิทยาลัยขอนแก่น ในเบื้องต้นหลังจากที่มีการประชุมสบคครมแล้ว
หน้าเรารหัสเราเนี่ยมันจะทะลวงแล้วมันก็จะ
เรื่องของเราให้เข้าถึงเรื่องของก็
จุดเนี้ยที่เรามาดูเนี่ย มีฝั่งลาวก่อนแล้วกันนะคะผู้แทนของฝ่ายปกครองค่ะช่วย
ฟังทุกท่านนะครับ
นะครับจากกล้อง license plate ซึ่ง
ให้การต้อนรับคณะ ท่านมานั่ง
ส่วน
ในเรื่องของฝ่ายยุทธศาสตร์ใช่ไหมครับ เรื่องของตัวชี้วัดใช่ไหมครับ กับปัญหา
ผู้บังคับกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์สาม หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด ขออนุญาตนำเรียนธิปไตยประชาชนลาวคือถนนหมายเลข สิบสาม เป็นเส้นทางหลัก และมีเส้นตามแนวชายแดนจำนวน สิบสอง หมู่บ้าน ซึ่งเป็นหมู่จากฝั่งไทยประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ห่างจากฝั่งลาวประมาณ เก้า เจ็ด เส้นทางดังนี้ เส้นทางที่หนึ่ง
แต่ว่าถ้ามีการเหมือนเหมือนอย่างมีเหตุเหตุเกิดขึ้นแล้ว
อะไรแบบนี้นะ ผู้เชี่ยวชาญปสภาคสามก็รู้จักกันหมดเลยนะต่อไปก็ อ๋อนี่พอเซนี พอเซนีพอเซนีขอข่าวแล้วก็ระวังนะ
ซึ่งท่านผู้นำท้องที่ท่านขอเพื่อนำ
อยากจะฝากก็ให้เชิญชวนบุตรหลานของเราเนี่ยนะครับเข้ามารับเป็นสิ่งที่ที่สำคัญนโยบายของรัฐบาลด้วยนะครับก็อยากจะเรียนค้นหา นะครับผู้เสพที่อยู่ในประเทศว่าเข้มแข็งนะครับในหลายพื้นที่เนี่ยที่ผม ครับก็ต้องก็ต้องขอบคุณนะครับที่เสียสละเวลาแล้วก็มา
ด้วยแล้วก็ในเรื่องของที่เสนอมานะคะก็ยังมีในเรื่องของ เครื่องดื่มหรือว่า เล็กๆ
งานนะครับเพราะว่าพวกผมเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้ช่วยอะไรแล้ว แบบ
มีภารกิจของแต่ละคนเหมือนกันทุกบ้านนะ ปัญหาก็เหมือนกันทุกอย่าง
ข้อขัดข้อง ให้ฝ่ายนโยบายไปแก้ไขนะคะอันนี้ก็ขอบคุณมากแต่ก่อนไป ก็อยากจะเชิญผู้แทนมารับมอบของที่เป็นสวัสดิการเล็กๆน้อยๆ ของสำนักงานปปสไม่ว่าจะเป็นน้ำหรือกาแฟอะไรแบบนี้ค่ะก็เอาไปแบ่งกันนะคะน้อยมาก เชิญเลย